ในส่วนภารกิจของสปช.ส่วนหน้าในการที่จะนำดินโคลนออกจากบ้าน การนำพื้นที่ถนนให้ได้กลับมาสัญจรได้นะคะ การทำแนวป้องกันภัยพิบัติการเกิดซ้ำเนี่ยค่ะ เราได้ทำครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในส่วนวันนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดค่ะ ที่เป็นในส่วนของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยู่ตามจุดต่างๆ แล้วก็รวมถึงการมองไปในอนาคตว่าเราจะทำเมืองใหม่เมืองแม่สายตรงนี้นะคะ ให้มีจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็มาตรวจเช็คดูเพื่อที่จะพร้อมรับในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ จะมาเป็นผู้ส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องชาวเชียงราย ชาวแม่สาย ก็จะให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ วันนี้ก็หลายๆหน่วยงานได้เข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ ทางทหารยังอยู่นะคะ ทางจิตอาสายังอยู่ ทางอส ยังอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีเทศบาลที่ยังเสริมกำลังเข้ามาช่วยอยู่ด้วย นั้นก็คิดว่าในช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ยค่ะ เราก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จได้สมบูรณ์มากที่สุดค่ะ